อันนู้นอันนี้นี่นี่อืม ห่าลางเที่ยนั่นสารพัดแนวกว่านี้เดะแต่บ่ว่าดอก ซ่างเขา เออ เขาอยากถามก็บ่ว่า บอกแล้วมีสิทธิ์ตอบ อ่า เฒ่าแล้วมันมีหออยู่ แล้วก็หอสระเอหรือสระอาหรือสระไออะไรก็ไปเติมเอาเด้อ อืม อยากเติมหอสระหยังก็เติมลงไป เออ มันยังมีหออยู่ คันบ่มีหอแล้ว เอาหอนี่หอร้อยล้านนู่นน่ะเนี่ย บ่แม่นหอ หอฟรีนะ เออ ไม่ใช่หอคอยนะ หอเนี่ย ไม่ใช่หอนาฬิกานะ เห็นไหม ผู้ใดได้กับฉันเนี่ยบ่เบิดหลายก็เบิดน้อยเดะ ผู้ใดได้ฟันหอนาฬิกา พู้นน่ะหอนาฬิกาว่าซั้น หอนอ <laughs> เอาหอนอหอยน้อย เอาระหว่างหอยน้อยกับหอยใหญ่นี่ เอาหอยใหญ่เขากินหอยแห้งแล้วนะผัวฉันน่ะเขาว่าน่ะ โอ้ย ฝ่ามือฉันนี่ก็ยังน้อยนะสองฝ่ามือพู้นแล้ว เขาว่ามันบ่แซ่บดอก เออ มันบ่แซ่บ มันก็เปรียบเหมือนว่าอั่นมี มีขี้ตม อ่า มี มันเป็นโคลนน่ะเนาะพี่น้อง โคลนแล้วมีน้ำนิดหน่อย กึ่งแห้งกึ่งบ่แห้งแล้วบัดนี้เหยียบลงไปแล้วปุ๊บ เข้าไปในตมพู้นเดะ เออ หมายความว่าหอยใหญ่ <laughs> เท้าเรามันสิมิดตมไปพู้นเดะ อืม ลิบโละเละลงไปในตมพู้นเดะ บัดนี้หอยน้อยหอยแห้งหมายถึงก็ดินแต่เขิบนั่นน่ะนะ เออ เหยียบไปมันก็แข็งอยู่ข้างบนทีน่ะ หมายความว่าความ ความฟิตความฟัด <laughs> อะไรประมาณนั้นแหละ เออ แล้วแต่จะคิด แล้วแต่จะคิด เอาผู้หอยใหญ่น่ะเขาว่าให้ซัน อ่า อาฉันก็มีสิทธิ์ว่าเขาคือกันแล้ว เอาบ่ได้ว่า สมัยนี้เขาไม่จำเป็นต้องหอยใหญ่นะนะ ขอให้หอยมีวาสนา ส่ำนี้ก็พอแฮง เขาหอยบ่มีวาสนาแล้ว เบิ่งเด้อ ใหญ่ส่ำใดก็ส่ำหั้นล่ะ <laughs> เขาว่าฉันมาหลายกะด้อกะเดี้ยเด้อพี่น้อง ให้ฉันเถียงเขาได้จักหน่อย อืม ก็ช่างมัน หอยแต่ละหอย ห่าลางคนมักหอยโป้ ห่าลางคนมักหอยแครง ห่าลางคนมักหอยนางรม ห่าลางคนมักหอยแมลงภู่ ห่าลางคนมัก หอยจูบ เห็นบ่เขามักบ่คือกันเดะหอยน่ะ อาฉันมักหอยนางรม อ่า หอยแครง อ่า หอยจูบ หอยแมลงภู่ หอยหยังเกาะ เออ หอยเบี้ย แกงใส่ อิหยังเกาะ เออ สารพัดแนวหั้นน่ะ เออ คำว่าหอยเนี่ยน่ะ อ่า แต่ฉันบ่ค่อยมักปานใดคือหอยเชลล์ คันหอยเชลล์นี่บ่มักปานใดพี่น้อง อ่า เรากินจนเบื่อแล้วอยู่นอร์เวย์น่ะ แต่ว่าเรากินนั่นคือเอามาจากตู้แข็งหั้นแหละ เออ ในช่องฟรีซน่ะ เราซื้อน่ะ อ่า ฉันบ่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่ฉันมักที่สุดก็คือ หอยแครงเนี่ย อันดับหนึ่งเดะ แล้วก็หอยนางรม หอยโป้หอยปัง หอยหยังก็แล้วแต่มันเถาะ เออ ว่าแล้วฉันจะไปซื้อหอยมายำกินจักมื้อน่ะพี่น้องยำบ่ได้เฮ็ดกินผู้เดียวมันบ่แซ่บ อันใดนี่อยากไปเบิดเลย อยากไปเบิดเลย แต่เฮ็ดแล้วก็บ่ค่อยกินดอก เออ เฮ็ดแล้วบ่ค่อยกิน สลิดเฮ็ดไปหั้นแหละ อืม สลิดอยาก ถ้าอยากแล้วคันเฮ็ดแล้วกินให้แหน่ กินสองสามคำน่ะแม่นบ่สลิดหลายน่ะ สลิดอยากแล้วก็กินบ่เบิด คนสลิดเนี่ยมันเป็นแบบนี้นะ <laughs> เนี่ยเนี่ยคนสลิดอะ อ่าบ่เป็นหยังดอก สาวลีเป็นหมู่อยู่ เอาเว้าหยอกซื่อๆเด้สาวลีเฮาเฮานี่สลิดหลายแหละเขาว่าเฮาซุมื้อเนี่ยก็ช่างเฮาเถาะ ความสุขของเฮาเล็กๆน้อยๆเด้อเออ สลิดคุณภาพนะเฮาเฮามีความสุข ในในการเฮาหยอกกันได้เนาะเออ กลับไปบ้านนี่แหละ จะเอาสาวลีมานอนเลี้ยงลูกสันกวยเปลอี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 พู้นล่ะเด้อเออ โอ้ย คลิปนั้นไปหลายแล้ว อ่าคิดฮอดคิดถึง ทุกคน คิดฮอดคิดถึงทุกคนนะจ๊ะ <coughs> มันคาแต่จะออกนะนมนะช่างมัน จองแล้วนะ จองสาวสาวลีเนี่ยไว้กล้วยหลานน่ะ <coughs> ไว้กล้วยหลานเนี่ย เสี่ยวนี่เอาไว้ซักผ้าอ้อม อืม อ่าเลลองเนี่ยไหลมันไปตลาดซื้อกับข้าว อ่า แม่เมานี่ เอาไว้เก็บที่นอน <laughs> โอ้ยสารพัดอย่างเลยสัตว์เนี่ย อืม เอาก็แล้วแต่แหละ แอปเปิลนี้เอาไว้ ตัดหญ้าอยู่สวนหน้าบ้าน อืม ให้มัน ตัดตัดหญ้า ไว้สวนหน้าบ้าน นู่นนี่บริเวณบ้านไว้ให้ลูกสันเล่นเล่น <laughs> ไว้ให้ลูกสันเล่นเล่น โอ้ยสารพัดแนวเลยพี่น้องเอ้ยความสุขเล็กๆน้อยๆอ่า เซาส่ำนี้ก่อน เพราะว่า มันหลายแล้ว อืมคิดถึง เอฟ ซี ทุกคน ใส่แต่ก่อนมันจอดเด้พี่น้องเดี๋ยวนี้ บ่ได้ดอกก็ช่างมันเถอะ โอ้ย เอฟ ซี ยินดีมาก็ฟังคลิปนี้แล้วก็ขอบพระคุณกลับคืนด้วยนะจ๊ะเออขอบคุณกลับคืนด้วยความสุขของ เอฟ ซี กับ อ่าผู้จัดการเนี่ย มันอยู่ที่ใจนะเอออยู่ที่ใจ เบิ่งแล้วก็อย่าขี้เดียดกันละกัน คันผู้ใดฮักกันผู้ใดห่วงกันน่ะ <laughs> เออส่ำนี้แหละเศร้าแล้ว มันอึดอัดแล้วเนี่ยฉันจะไปนอนเอนแล้ว คิดฮอดเด้